สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็มาอยู่กับช่องเซียน ไทบ้าน Channel กัน วันนี้นะครับได้มีโอกาสได้ท้าวเวสสุวรรณทั้งหมด 2 เหรียญ เป็นเหรียญลงยาแดงกับเหรียญที่เป็นโค้ดเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า เนี่ยคือโค้ดอะไรนะเขามีนะครับมี อันนี้เขาเรียกว่าโค้ดนูนหรือโค้ดข้าวหลามตัดนะครับทำไมถึงเรียกโค้ดนูน นะครับเนี่ยมันจะตอกลงไปมันจะนูนแบบนี้ เนี่ยเป็นเหมือนข้าวหลามตัดนะครับด้านในจะเป็นตัวเหลงนะเป็นตัวเหลง แบบนี้ก็มีนะครับนะใครว่าไม่มี ทำความเข้าใจใหม่นะแบบนี้ก็มีนะโค้ดแบบนี้แล้วก็แบบลงยาแดงก็มี เนี่ยแบบนี้อันนี้เป็นเหลงสั้นนะครับจะมีด้วยกันทั้งเหลงสั้นและเหลงยาวทั้งสองแบบเลย ที่เขาเอาไปลงยาแดงนะครับเพื่อความสวยงาม บางคน เพิ่งศึกษาใหม่ๆ เห็นเหรียญแบบนี้นะครับ จะเข้าใจไปว่าเป็นเหรียญเนื้อเงินไม่ใช่นะอันนี้เป็นกระไหล่เงิน แล้วก็ลงยาแดง ก็จะมีสีแดงเคลือบนะครับตรงนี้ก็ตรงชื่อก็จะเป็นสีน้ำเงินนะด้านหลังก็จะเป็นสีแดงหมดเลย ทำเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น โค้ด เหลง นูนนะ การดูนะครับการดูก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับ เนื้อทองแดงทั่วไปเลย ดูเหมือนกันทุกประการนะครับเนี่ยเหรียญทองแดงทั่วไป ก่อนหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเขาเอาไปลงยา นะ แล้วก็ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องราคาเล็กน้อยนะครับนะ จริงๆตั้งใจที่จะมาแนะนำว่าแบบนี้ก็มี สร้างมีเล่นหาวงการนิยม แต่ราคานะครับราคาของ แบบ ทองแดงทั่วไป กับ ลงยาไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับเพราะว่า อะไร ซึ่งผมสันนิษฐานเอาเองนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าการลงยาเนี่ย เป็นการทำกันนอกวัดนะครับไม่ได้ออกมาตั้งแต่สมัย สร้างที่วัดนะครับสร้างแบบนี้ เพียงแต่เจ้าของพระ นะครับ อยากให้มีความสวยงามก็เอาไปลงยากัน ส่วนร้านที่ลงยาร้านไหนนั้นอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะ ราคาไม่ได้แตกต่างกันเลยเพียงแต่ว่า ถ้าแบบนี้สีสันมันก็จะ สวยหน่อยนะครับเวลาขึ้นคอก็จะเด่นนะสำหรับองค์นี้ก็ เป็นเลี่ยมเงินหนาๆมาแบบนี้เลยนะครับ นะได้มาแบบนี้ก็ฟอร์มสวยใช้ได้ เวลาขึ้นคอแล้วเปล่งประกายนะครับ อันนี้เหมือนกันโค้ดนูนก็เหมือนกันนะครับพิจารณาเหมือนทองแดงทุกประการเหมือนกัน ซึ่งผมทำคลิปวิธีการดู เหรียญทองแดงไว้ครบถ้วนแล้วนะครับสามารถไล่ดูคลิปผมได้เลยนะ เนี่ยเพียงแต่ว่าแตกต่างกันที่โค้ดแล้วก็แบบนี้ก็จะมีน้อยหน่อยนะครับมีน้อยกว่าเหรียญสั้นนะ ซึ่งราคานะครับ ตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณต้องบอกว่าราคา ขยับลง มากใช้คำว่ามากเลยนะครับขยับลงมาก นะ ซึ่งใครมีนะครับ สายป่านยาวก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับเก็บสะสมไว้ รอให้มันขึ้นก็ได้นะครับหรือใครสายป่านสั้นกลัวลง มากกว่านี้นะครับก็เอามาปล่อยได้นะครับ สำหรับช่องเซียน ไทบ้านก็บริการรับเช่าให้เช่าพระเครื่องพระบูชานะครับรวมถึงท้าวเวสสุวรรณนะที่ผมลง ให้ดูนี้ด้วยนะใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับรวมถึงให้เช่าเหมือนกันนะ อยากจะสมมุติอยากจะเช่าเหรียญนี้นะครับเนี่ย เหรียญลงยาแดงเนี่ย เพื่อความสวยงามนะครับในการขึ้นคอนะเด่นเป็น เขาเรียกว่าเด่นมาแต่ไกลนะสามารถติดต่อผมได้ถ้าหากเหรียญนี้ยังอยู่นะครับ ซึ่งบางทีเวลาผมมาไลฟ์ หรือมาทำคลิปลงคลิปนะครับมี FC หรือมีผู้ที่สนใจดูเขาก็จะมาขอเช่าผมไป ก็มีนะครับนะบางเหรียญ ราคายังไม่โดนผมก็เก็บไว้ ก็มีเหมือนกันนะครับนะ ผมจะ ให้ดู วิธีการดูเล็กน้อยนะครับนะ ซึ่งหากเจอนะครับ ก็รู้แล้วแหละว่ามันมีสร้างนะครับมันมีสร้าง ถ้าเจอนะครับก็พิจารณาเหมือนเหรียญทองแดงทั่วไปเลยจะซูมกล้องให้ดูนะครับ ท้าวเวสสุวรรณที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจดจำใบหน้าให้ได้นะ เนี่ยจดจำใบหน้าพระให้แม่น ถ้าเพื่อนๆจำใบหน้าได้แล้วนะครับหากินได้หมดเลยผมบอกเลยนะครับ เนี่ย จำใบหน้าให้แม่นจำใบหน้าให้ได้ หากเราเจอเหรียญแบบนี้นะครับมันก็จะดูยากหน่อยนะครับ ให้เราเนี่ยพิจารณาจำเหรียญทองแดงเอานะเนี่ย จำใบหน้าแบบนี้ให้ได้แล้วค่อยไปดู เหรียญที่เป็นลงยานะเนี่ยเห็นไหม ใบหน้าแบบนี้เลยอันนี้จมูกโด่งสวยนะครับ หรือใครอยากเช่าเหรียญนี้ก็ได้นะถ้าดูคลิปผม คลิปนี้อยู่นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยถ้ายังอยู่นะหรือถ้าไม่อยู่ผมก็มีเหรียญอื่นๆให้นะ ไม่ต้องห่วงนะครับมีทั้งให้เช่าและรับเช่าเนี่ยสวยเนี่ยมือเนี่ยพลิ้วเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม มือเนี่ย พลิ้วสวยเนี่ย อ่ะ แล้วเราก็มาดูเหรียญเนี่ยก็เทียบกันไปครับ นะมือผิวสวยอันนี้จะ เวลาเขาลงกระไหลนะครับความละเอียดมันก็จะน้อยกว่าเพราะว่ามันมีกระไหลมาปกทับ เนี่ย ทำให้เราดูอาจจะไม่ค่อยแบบคมหรือคมน้อยกว่านะครับแต่จริงๆมันคมนะ อ่ะเนี่ยเส้นตรงเนี้ยเห็นไหมข้างกระบองนะครับติดคมชัดเป็นเส้นเลยนะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย เหมือนกันเลยพิจารณาเหมือนกันนะ อ่ะเหลงนะครับนี่เป็นเหลงสั้น แบบนี้ ที่เขา ใช้โค้ดตอกลงไปกินไปในเนื้อเหรียญนะเพื่อนๆโค้ดเขาจะกินลงไปในเนื้อเหรียญ เนี่ยแบบนี้อ่ะ นะเนี่ยลักษณะโค้ดอันนี้เหรียญสั้นนะครับ แล้วก็มาดู ของ ลงยาเนี่ย ก็ไม่ต่างกันแต่ว่าจะดูยากหน่อยนะ โดยสรุปแล้วกันเหรียญลงยานะครับ เหรียญลงยา มีสร้าง มี ทำกันออกมา แต่ไม่ได้ทำ ในวัดนะครับทำนอกวัดราคาไม่ได้แตกต่างกันในการซื้อขาย แต่วงการเขานิยมซื้อขายเล่นหากันด้วย นะ อันนี้บอกเพื่อนๆนะครับหรือคนที่เข้ามาศึกษาสะสมใหม่ๆนะครับจะได้รู้แล้วก็จะมีเหลง นูนนะครับเนี่ยเหลงนูน ลักษณะเหมือนข้าวหลามตัดแบบนี้ก็มีสร้าง มีเล่นหานะครับ ถ้าเกิดใครมี บอกว่า เขาไม่เล่น โค้ดแบบนี้ไม่มีนะครับติดต่อผมมานะผม จะซื้อให้ดูนะครับเนี่ยโค้ดแบบนี้นะ การดูก็เหมือนกันนะครับย้อนกลับดูคลิปผมคลิปอื่นๆที่ผมสร้างที่ผมลงที่ผมทำไว้ได้นะ อ่ะคลิปนี้ก็จริงๆมาเน้นพูดคุยนะครับเน้นพูดคุยกัน ทักทายกันนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับนะสำหรับ วันนี้นะครับคลิปยาวแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะสำหรับคลิปนี้มีความสุขทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ